สวัสดีครับผมสอประดิษฐ์ขอรายงานตัวครับผม วันนี้เรามารีวิว โคกหนองนาครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โครงการ โคกหนองนาโมเดลครับนี่ครับ เนื้อที่เฮ็ดไปเฮ็ดมาตกกับสี่ไร่พี่น้อง มึงดูครับ คลองอ้อมหน้าครับ มีแต่คลองครับ เบิ่งครับให้พี่น้อง นี่ก็คลองครับคลองซื้ออลาด โค้งมีครับพี่น้อง ย่างมาเนี่ย เนื้อที่สี่ไร่ โดนก็บ่มีน้ำเพิ่น มือว่านมือก่อนก็นายอำเภอได้มายามอยู่ครับพี่น้อง ว่าสิลงไป ถ่ายรูปคู่กับเพิ่นอยากอายเพิ่น นี่คลองครับอ้อมครับพี่น้อง นี่คือคลองครับ ครับพูดรถ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมในช่อง ในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ครับผม โคกหนองนาโมเดล ต่อไปสิถมที่นะขุดสานะ เฮ็ดคอรอแค่แหละแล้วแต่เพิ่นสิจ้างครับพี่น้อง เจ้าภาพเพิ่นสิ เพิ่งแล้วครับ เนื้อที่กับสี่ไร่ ใช้เวลาโดนเติบอยู่ครับเฮ็ดผู้เดียว งอกงอกแงกแงก เฮ็ดสองโมงกว่าสามโมงเวลาเฮ็ด เลิกห้าโมงครับ เฮ็ดสวยจังหน่อย เพราะว่าอยู่ผู้เดียว ลูกน้องก็ ไอ้หนึ่งก็ขับพกล้อครับ แล้วแต่อารมณ์มันหลบบักนั่น นี่ครับผม นี่นี่หน่วยที่สอง ขอขอบพระคุณ ที่ติดตามรับชมครับผม จาก สอประดิษฐ์ครับผม กดติดตามฝากกดติดตามได้เลยครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านครับผมที่ติดตามรับชมครับผม